รู้หรือยังคะว่าเราสามารถปักตะกร้าสินค้าเพื่อสร้างรายได้บน YouTube ได้แล้วค่ะ วิธีการก็ง่ายมากๆ ไม่ต้องเจนลิงก์ให้ยุ่งยาก และสำหรับเงื่อนไขการปักตะกร้าสินค้า ช่องของเราเนี่ยจะต้องเป็น YouTube Partner Program แล้วเท่านั้นค่ะ ก็เข้าไปที่ YouTube Studio ค่ะ จากนั้นก็ไปที่ตรงสร้างรายได้ เข้าไปที่ Shopping นะคะ แล้วก็กดเข้าร่วม Affiliate Program ให้เรียบร้อยค่ะ เวลาที่เราลงคอนเทนต์บน YouTube นะคะ เราก็จะเห็นคำว่า product นะคะ หรือว่าสินค้าเนาะ แล้วก็กดเข้าไป จากนั้นก็พิมพ์หา product ที่เราต้องการจะติดบนคอนเทนต์นี้นะคะ หรือไป Copy จาก Shopee มาใส่ลงในช่องค้นหาได้เลย จากนั้นก็ add product ที่เราต้องการเข้าไปเลยค่ะ และพอวิดีโอเราแสดงมันก็จะมีปุ่มสินค้าเล็กๆนะคะ เด้งขึ้นมาเพื่อให้คนที่ดูคอนเทนต์เราเนี่ยคลิกเข้าไปเมื่อคนที่ดูคอนเทนต์ของเราซื้อสินค้าผ่านลิงก์ของเรานะคะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นมานั่นเองค่ะสำหรับคนที่ทำ YouTube มาแล้วนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปปักตะกร้าสินค้าในคอนเทนต์เก่าๆได้นะคะ ก็คือไม่ต้องทำคอนเทนต์ใหม่ก็สามารถปักตะกร้าสินค้าจากคอนเทนต์เก่าได้เช่นกันค่ะ เมื่อวานนะคะเราก็ไปร่วมงาน YouTube Shopping Accelerator 2025 อนาคตของ YouTube ไม่ใช่มีแค่ YouTube AdSense นะคะ แต่ก็จะมีการช้อปปิ้งเข้ามาด้วย ในงานเมื่อวานเนี่ยเราก็เพิ่งรู้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ 4 นะคะ ที่เขาเนี่ย launch feature shopping มา เพราะฉะนั้นนะคะก็เป็นโอกาสของคนไทยแบบเราแล้วนะคะ ที่จะสร้างรายได้จากการทำ Shopping Affiliate ค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าออนไลน์ช้อปปิ้งเนี่ยก็คือเป็นอนาคตของครีเอเตอร์จริงๆ และเพื่อนๆล่ะคะ เริ่มปักสินค้าบนคอนเทนต์ในช่อง YouTube แล้วยัง และสำหรับใครที่ยังไม่เริ่มทำช่อง YouTube นะคะ เริ่มตอนนี้ก็ยังไม่สายค่ะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊าย